หลายท่านสอบถามมาว่าผู้สูงอายุจะมีสิทธิ์ใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่นะครับคำตอบคือมีนะครับ ขอเพียงเป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป จะอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ขอเพียงมีรายได้ทั้งปีไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท และมีเงินฝากทุกบัญชีธนาคารรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ท่านก็จะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งการใช้สิทธิ์นั้นหลักๆจะใช้ผ่านซุปเปอร์แอปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวภาครัฐจะมีการจัดสร้างออกแบบขึ้นมาใหม่สำหรับสแกนในการใช้สิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ส่วนผู้สูงอายุบางท่านที่อาจจะไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่สะดวกในการใช้สแกนการใช้ระบบออนไลน์ ภาครัฐก็ยืนยันแล้วว่า ผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเปราะบางไม่มีสมาร์ทโฟน ก็สามารถใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ผ่านบัตรประชาชนของแต่ละท่าน แต่ก็ต้องมีการยืนยันตัวตนเพื่อความชัดเจนเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์ นะครับ โดยสรุปก็คือผู้สูงอายุทุกคนมีสิทธิ์ลงทะเบียนเพื่อรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาท และถ้าผ่านเกณฑ์ ท่านก็สามารถ จะเลือกใช้สิทธิ์ผ่านซุปเปอร์แอปทางระบบออนไลน์ก็ได้ หรือจะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนโดยต้องมีการยืนยันตัวตนก็ได้ ทั้งนี้เพื่อให้ครอบคลุมผู้สูงอายุทั่วประเทศที่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ